นี่ช่วยมันจะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ พาพี่ พี่อะไรเอ่ยแนะนำตัวหน่อย
พี่รุ้งจ้า
พี่ลุงคนสวยถึงมาอยู่นอร์เวย์ก็เลยพามาเก็บใบกระเทียมนำไปเบิ่งบรร
เพิ่งมาอยู่ป่าเอง
เบิ่งบรรยากาศ
ว้าวดูทะเล
สวยเนาะ
ว้าวว้าวดูทะเลทะเล
เดี๋ยวเราจะลงไปดูทะเลกัน
โอ้สีมันก็สวยค่ะ
อืม
แค่ตกฝนมัน
แม่นนี่ แต่เราจะไม่เก็บ อืม
อืม
มาถึงป่ากระเทียมแล้ว ไปพี่ลุงไปเลยเดินไปก่อน
หัวกระเทียม อืม
ใบกระเทียมป่าจ้ามาถึงไปมาถึงป่าใบกระเทียมป่าแล้ว หลายคักแม่นเบิดเลยค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
กระเทียมป่าทั้งหมดเลยจ้ะ เขียวขจีมากเลย จะมีฝรั่งเก็บแน่ ฝั่งนี้ก็ใช่ ใบกระเทียมป่าเขียวค่ะเขียวงามค่ะกำลังขึ้นงามงามขนาดค่ะ ทะเลอีกโอ้ยบรรยากาศดีค่ะ ดูทะเลสวย
ว้าวทะเลทะเล ทะเล เดี๋ยวตามนี้
โอ้ยงามค่ะพี่น้อง ใบกระเทียม ตัวอ่อนซ่อนค่ะโอ้ยงาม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 หลาย ป่าดง
เป็นนอนแค่เราจะในวันที่สุดท้ายป้าดอกไม้ เป็นกันที่บนมา
เจ้าบนอะไร
บางคนก็ไม่ชอบกินกินไม่เต็มเลย ลงมือเก็บ
มาสาวหมอนสิพาลุยเก็บต้นกระเทียมป่ากันจ้ามื้อนี้มาฮอดป่ากระเทียมแล้วมาเบิ่งจ้าโอ้ยเขียวเขียวเป็นตะอ่อนซ่อนคือหยังนี่ค่ะเดี๋ยวสาวหมอนสิพาเก็บ พี่ลุงเก็บเลย มีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆ ใส่ถุงนี่ละจ้า
หาที่ตั้ง เห็นไหม
ฮะ เอามีดปาดจังสิจ้า เอามีดปาดลงลึกๆค่ะ
เอามีดปาด
มันก็สิได้แบบนี้ขึ้นมา
ควาย
เพราะว่าเฮาสิบ่เอารากมันกลับหลาย มันจังล้างง่ายจ้า ก็สิได้เป็นแบบจั่งซี้ต้นจั่งซี้ขึ้นมาเลยจ้า วันหยุดเราก็จะหากินในป่ากันจ้า วันธรรมดาสาวหมอนก็เฮ็ดงาน มื้อนี้วันหยุดสาวหมอนพามาเก็บใบกระเทียมจั่งซี้จ้า โอ้ยต้นใหญ่ค่ะออนซ่อน
ทีนี้มือก็จะเป็นแต่กลิ่นกระเทียมแล้วแบบนี้
ทั้งป่ามีแต่ดงกระเทียมทั้งนั้นเลยค่ะออนซ่อนดีออนซ่อนดี เบิ่งค่ะเบิ่ง ก็สิเก็บไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ พี่ลุงเก็บเลยเด้อ งามคักคักงามคักงามคักเบิ่งจ้ะเบิ่งงามคักงามคักโอ้ยแต่อันซ่อน แต่ว่าสาวหมอนก็สิเอาไปบ่หลายดอกค่ะ เอาไปคั่นส้มผัก เก็บทีเดียวก็อื้อหือเบิ่ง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  มีดลงสิจ้า ปาดลงสิเลย เราไปดูพี่เขาดูกัน
มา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 เก็บกระเทียมกัน
เป็นไงพี่ลุง เยอะบ่
เยอะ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 
พาพี่ลุงเพิ่นมาเก็บกระเทียมน้ำค่ะมื้อนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยหลายคัก
อ่า
เบิ่งวิธีการเก็บเนี่ยจ้า เอามีดปาดลงเลิกๆแล้วมันก็สิได้แต่ใบมา เพราะว่าเฮาจังสิล้างง่าย เฮ้ยหลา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 ยออนซ่อนค่ะต้นใหญ่เนาะพี่ลุงเนาะ
ต้นไง
อืม เอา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  พามา ดงปลากระเทียมคักๆเลยนี่เบิ่งแน่มีแต่ดงปลากระเทียมทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อ จะดงหอมหอมหอม
มีแต่กระเทียมทั้งนั้นเลย มีแต่ปลากระเทียมทั้งนั้นเลยค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาบ่หวาดบ่ไหวดอก แต่ก็สิพากันเอาแต่
สิเก็บแบบใด มันหนา
<laughs> มันหลายหลายจนสิเลือกเอาบ่ถูก
หนาทั้งหนาหลายเลยก็สิ ไปก็ว่าถือ
เอ้ยเบิ่งเบิ่งค่ะ
อ่า
เบิ่งเบิ่ง เป็นไงบ้างพี่ออน เยอะไหม
พอได้
พาพี่ออนเข้ามาเก็บจะพอได้อะไรเก็บเอาเยอะๆสิ อยู่ในป่ามหาศาลขนาดนี้ อันนี
พอ้ได้
พี่ออนนะคะ ฝากช่องด้วยค่ะ ชื่อช่องอะไรคะ
ช่องเหรอ
มองกล้องด้วยค่ะ
ตอนนี้
ช่องอะไรพี่ออน
ช่องเอออะไรอะ
อ้าวจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้
ออนุมาไลฟ์สไตล์ต่างแดนค่ะ
อ๋อฝากช่องพี่สาวด้วยนะคะ วันนี้พากันมาเก็บใบกระเทียมโอ้ยมีแต่ต้นใหญ่ๆต้นงามๆกันทั้งนั้นเลย โอ้ยสาวหมอนอ่อนซ่อนค่ะ เบิงเบิงเบิง พากันเก็บ กะสิเก็บเอาไปพอประมาณนี้แหละจ้าบ่กายหลายดอกโอ้ยอ่อนซ่อนเนาะ ฝรั่งเพิ่นก็มาเก็บคือกันจ้าฝรั่งเพิ่นก็สิเอาไปทำ เป็นเนย เนยกระเทียมหรือผงกระเทียมก็แล้วแต่เนาะ แต่โอ้ยอ่อนซ่อนค่ะค่ะอ่อนซ่อน เต็มถุงหรือยังพี่ลุง
ใส่เวลา
ใส่เวลายังปาดปาดเอาโลด
บาดอยู่มันก็บ่ได้ นี่ปานนั้นเนาะ
<laughs> เลือกค่าแต่เลือกเอาวะ เลือกเอามีเวลามากนั่น เดี๋ยวเมื่อทิปถุงก็เอาเมื่อรถเจ้า เอามาจากถุง
คนกินเยอะด้วยนี่
ข่อยบ่ได้เอาเมื่อหลายดอกข่อยขี้คร้านเฮ็ด
ข้านนี่นะเนี่ยเฮ็ดเป็นสมพักอยู่
แต่ว่าพอไปคั่นสมพังได้นิดเดียวเนี่ยพี่ลุงเออมันอยู่
นิดเดียวนึงแหม มันบ่ได้หลายแหม
เจ้าใส่ถุงมืออยู่บนนั้น ถุงมือหมอนมีอยู่เด้ พี่ออนใส่ถุงมือหรือเปล่า ไม่เอาเหรอ ค่อยมีอยู่นะอยู่ที่ถังนี่ ลืมบอกว่าเอาถุงมือมาเผื่ออยู่ ฮะ โอ้ยใส่เนี่ยพี่ออน นี่ไงค่อยมีอยู่นี่ มีอยู่ในถังอยู่นี่นี่ถุงมือนี่เอามาเผื่ออยู่ โอ้ยอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อน
โอ้ยบ่ได้ ถ่ายวิดีโอ จะของบ่ได้เลย ภาษาให้หัว
ถ่ายวิดีโออะไร นี่ไงถ่ายไปด้วยอยู่พี่ลุง อะไรพี่ลุง
มันก็ไม่ได้ชอบกันทุกคน
เจ้าบ่นอะไร
บางคนก็ไม่ชอบกินกินไม่เป็น
บางคนเขาก็เหม็นเหมือนกระเทียมนั่นแหละ
นั่นแหละ นาไอ้ซูมันยังวะเขาบ่มักมาสั่นเขาเหม็นมาสั่น
อืม
ไอ้ซูร่วงไหม
บาง ที่ลุงทำมาเก็บเอาตอนมันแก่มันก็จะเหนียวทีนี้
ใช่ไหมตอนนี้พอดีใช่ไหม
อืม มันเหนียวมันติดฟันตอนนี้กำลังอ่อนๆ
ตอนนี้กำลังพอดี หลักเลยล่ะ ตอนนี้กำลังกัด กัดสุดแสบเลยนี่เอามา ตอนนี้กำลังกัด โอ้ยมันก็แตกอยู่นี่แล้วมันก็ในมันก็โลนมันก็อยู่นี่หนาหมด
มันเป็นดอกนะพี่ลุงเจ้าเก็บดอกเด้อครับ โอ้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนค่ะอ่อนซ้อน แซ่บแซ่บ สาวหมอนก็ได้หลายแล้ว โอ้ยได้หลายแล้วค่ะ ใบกระเทียมป่า มีประโยชน์นะคะช่วยลด คอเลสเตอรอลในร่างกาย ไผเป็นเบาหวานนี่แนะนำให้กินได้เด้อจ้าเด้อกินมันมีประโยชน์คือหยังนี่ค่ะอีหลี โอ้ยงามค่ะอ่อนซ้อนค่ะอ่อนซ้อน มันต้นใหญ่
หอดร้านเด้อยากกลับบ้านก็บ่ได้กลับ
แล้วเราก็เก็บได้ตามที่เราต้องการแล้วจ้าได้แซลมอนได้สองสามถุงแค่นี้ละจ้า
กลับบ้านกันแล้ว
ของพี่อีกคนหนึ่งก็ได้ถุงสองสามถุง ไปดูพี่คนนั้นดีกว่าได้เยอะไหมพี่ลุง
โอ้ยเอาเหล่าอีกก็นะ
เจ้าสีพายกระเป๋าไปใส่ <laughs> เต็ม
ให้ ให้กระเป๋า
เต็มสองถุงมีแต่ใบกระเทียมนะจ้า
ไม่ไงมึงเนี่ยสะออนกันเลยเหล่าอีกกัน
<laughs> อ่ะพี่ลุง
จ้าบ๊ายบาย
ไป ไปแล้ววะค่ะวันนี้ฝากติดตามสาวหมอนในนอร์เวย์ด้วยนะคะเบิงเบิงตอนซ่อนเนาะเบิง
จ้า อุ้ย จ้าจ้าจ้าสะออนสะออนสะออน <laughs> พายเซเมื่อ
<laughs> ทั้ง ทั้งไพ่เสียเมื่อทั้งคนทั้งกระเทียมจักอันใดงามกว่าไผอันหยัง <laughs> โอ้ยน้องงาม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 
ดึงเอาหลอดได้เลยนี่สะออนไหล มึงเนี่ย มึงเนี่ย
อีหลีนั่นล่ะ
พูดนะ
ไปกัน
ไปโอเค
สาวหมอนกสิกลับแล้วค่ะขอบ
คลิปหน้าเจอกันกินเป็นปีเลยจ้า
ขอบคุณค่ะมื้อนี้กสิกลับกันแล้วจ้า
ขอบคุณสำหรับ สำหรับสาวหมอนเด้อมื้อนี้
จ้าบ่เป็นหยังจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาเจ้าไปลุยหม่องอื่นต่อ <laughs> ฝากกดติดตามสาวหมอนในนอร์เวย์ในเด้อจ้ามื้อนี้ก็แค่นี้ละจ้าสิพากันกลับแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
บ่ปากเลยแม่ใหญ่ลุงบ่ปากเลย นวลเอานวลเอา แล้วน้ำมันขึ้นแล้วก็หมอ
พาย